สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอังคารที่ สิบแปด เมษายน กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจากชุดจัดเดี่ยวของมันตมี ค่ำคืนวันอังคารนี้ มีมาฝาก สอง อี พี อี พี หนึ่ง เป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สอง คู่ ส่วน อี พี สอง ที่ท่านกำลังรับฟังอยู่นี้เป็นศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ สอง คู่ แบล็กพูลกับเวสต์บรอมวิช เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกับบริสตอลซิตี้ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นที่เกมคู่แรกครับ เช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป แบล็กพูลกับเวสต์บรอมวิช เดอะแชมเปี้ยนชิพ อังกฤษแข่งขันกันตอนตีหนึ่งสี่สิบห้า สนนราคาให้ทีมเวสต์บรอมวิชบุกมาต่อที่ครึ่งลูกลบสิบ เวสต์บรอมอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางครับ มีอยู่ หกสิบ คะแนน แบล็กพูลเป็นทีมโซนท้ายตารางรองบ๊วย กำลังดิ้นรนหนีการตกชั้น เพราะนั้นต่างฝ่ายต่างต้องการชัยชนะ เพื่อเป้าหมายของทีม แบล็กพูลต้องการเพื่อการดิ้นรนหนีการตกชั้น เวสต์บรอมวิช ยังสามารถลุ้นพื้นที่เพย์ออฟได้ ด้วยคะแนนของพวกเขาเนี่ย ห่างจากพื้นที่เพย์ออฟ อันดับห้ากับอันดับหกนิดเดียว นิดเดียวลุ้นได้อย่างลุ้นได้อยู่ ผลงานของแบล็กพูลทีมโซนท้ายตาราง ห้าเกมหลังชนะหนึ่งแพ้สี่ การลงทุนกำไรเกมเดียวขาดทุนสี่เกม แน่นอนครับ ผลงานแย่แบบนี้การลงทุนก็แย่ตาม ขาดทุนยับ ในขณะที่เวสต์บรอมวิช จริงๆแล้วพวกเขาเนี่ยน่าจะอยู่ในพื้นที่เพย์ออฟไปได้ต้องนานละ แต่ก็ผลงานระยะหลังก็ตกลงไปครับ ห้าเกมหลังชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่ง แม้จะแพ้แค่เกมเดียวแต่ที่เหลือมันเสมออ่ะ มันเสมอเยอะไปอ่ะ เสมอได้แค่คะแนนเดียวหายไปสองคะแนนอ่ะ เนี่ยลำพังเสมอสามเกมเนี่ยหายไปแล้วอ่ะ หกคะแนนด้วยกัน ถ้านับกับคะแนนที่พวกเขามีอยู่ตอนเนี้ย บอกเลยว่าพวกเขาอยู่ในพื้นที่เพย์ออฟเลย แต่นี่ก็ต้องมาลุ้นกันต่อในช่วงโค้งสุดท้าย ในแง่การทุนก็เลยแย่เหมือนกันครับ กำไรเกมเดียวที่เหลือขาดทุน เพราะนั้นโดยรวมเนี่ยต้องบอกว่าผลงานแย่ด้วยกันทั้งคู่ ถ้าวัดจากมาตรฐานของทีมนะ มาตรฐานแบล็กพูล แบล็กพูลผลงานชนะหนึ่งแพ้สี่ก็แย่ เวสต์บรอมวิชในฐานะเวสต์บรอมวิชทีมที่จะลุ้นพื้นที่เพย์ออฟ ผลงานห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่ง จริงๆแล้วอยู่ปานกลางแหละ แต่ก็ อยากแอบบ่นว่ามันก็แย่แหละ การลงทุนนี่ขาดทุนทั้งคู่ ยับทั้งคู่ สถิติการเจอกันห้าครั้งหลัง เวสต์บรอมวิชชนะสามครั้ง เสมอกันไปสองครั้งครับ เพราะนั้นบอกเลยข้อมูลเบื้องต้น อาจจะเอียงนิดนิดเอียงนิดนิดนะเข้าหาเวสต์บรอมวิช ไปดูข้อมูลหลักครับส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้ารายกันดีกว่า วันนี้เจ้าทั้งห้ารายคาดการณ์มองเกมคู่นี้ตอนจบไว้อย่างไร ก็จะบอกว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายเชื่อใจเวสต์บรอมวิชทีมที่กำลัง หวังที่จะขึ้นไปจบในพื้นที่เพลย์ออฟ เจ้าทั้งห้ารายปรับราคาลดลงหมดเลยในฝากฝั่งทีมเยือน ในขณะเดียวกันก็ปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยในฝากฝั่งทีมเจ้าบ้านแบล็กพูลที่กำลังลุ้นหนีการตกชั้น ในขณะที่โอกาสเสมอปรับขึ้นสี่ลดลงหนึ่ง นะก็ไม่คิดว่าจะเสมอกันด้วยเกมคู่นี้ เพราะนั้นหลักๆเป็นเวสต์บรอมวิชครับในในส่วนของราคาพูลนะ แฮนดิแคปเป็นราคาเวสต์บรอมบุกต่อที่ครึ่งลูก เจ้าทั้งห้ารายก็เชื่อใจเวสต์บรอมวิชครับจะสามารถชนะกินแฮนดิแคปนี้ได้สำเร็จ ในขณะที่บอลรองก็ขึ้นสามลงสอง เพราะนั้นพูลกับแฮนดิแคปจากห้าราย เจ้าทั้งห้ารายยังยืนยันครับเกมนี้เป็นทางเวสต์บรอมวิชที่จะคว้าชัยชนะได้ บวกกับข้อมูลพื้นฐานที่โน้มโน้มไปทางฝั่งเวสต์บรอมวิช นะโน้มไปดูดีกว่าดูน่าสนใจกว่านั่นแหละ วางเสร็จต่อเวสต์บรอมวิชครับ วันนี้น่าจะบุกไปกราบแบล็กพูลทีมโซนท้ายตาราง ได้ในที่สุด จัดไปเป็นทีเด็ดตัวเด็ดสุดสิบดาว ตัวที่หนึ่งของ อี พี สอง ประจำค่ำคืนวันอังคารนี้ครับ คู่ต่อมาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกับบริสตอลซิตี้ เดอะแชมเปี้ยนชิพ แข่งขันกันตอนตีหนึ่งสี่สิบห้าสนนราคาให้เชฟยูไปต่อที่ลูกลบสิบ เชฟยูอยู่อันดับที่สองบริสตอลซิตี้อยู่อันดับที่สิบสี่ สถานการณ์ตอนนี้เอาบริสตอลก่อนเลยบริสตอลเนี่ยด้วยคะแนนที่มีห้าสิบต้นๆไม่มีลุ้นอะไรละไม่มีลุ้นอะไรแล้วในเรื่องของอันดับไม่ซีเรียสไม่ตึงเครียดไม่ต้องลุ้นหนีตกชั้น จะขยับอันดับไปข้างหน้าก็ ก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายนอกจากจะอาจอาจจะลุ้น ขยับอันดับขึ้นไปบ้างแต่ มันก็เป็นอันดับธรรมดาธรรมดานะ ไม่ได้มีผลต่อเนื่องอะไร แต่เชฟยูนี่ยังเน้นอยู่ ด้วยความที่ทีมความเป็นทีมอันดับที่สองของเขาเนี่ย ถูกไล่จี้มาด้วยลูตันทาวน์ ไล่จี้มาด้วยมิดเดิลสโบร และแน่นอนครับมันคือตำแหน่งที่เลื่อนชั้นโดยอัตโนมัติ ที่อัตราเบอร์ลี่ขึ้นไปสู่พรีเมียร์ลีก เชฟยูไม่อยากเสียมันไปครับเพราะ นี่จะเป็นเครื่องหมายการันตีแน่ๆนอนๆว่าได้เลื่อนชั้นชัวร์ ต่างกับหลายๆทีมที่สุดท้ายต้องไปเพลย์ออฟนี่ก็ไม่รู้ว่า บทสรุปสุดท้าย จะเป็นทีมที่โชคดีดวงดีได้ขึ้นเลื่อนมาเป็นทีมอันดับที่สามหรือเปล่า คือมันลุ้นต่างกันนะ ผลงานของเชฟยูยังคงร้อนแรงครับห้าเกมหลังสุดพวกเขา ชนะสี่ แพ้หนึ่ง เกมเดียวที่แพ้คือบุกไปแพ้จากฝูงเบอร์ลี่ สองศูนย์ การทำกำไรกำไรสองเกมครึ่งกับทุนเกมครึ่งหักลบกบหนี้แล้วยังยืนแดนบวก ในขณะที่บริสตอลซิตี้ผลงานห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สอง ก็ผลงานทรงๆกลางๆ ตามสไตล์ทีมที่ไม่ได้เน้นอะไรมากมาย กำไรสองเกมขาดทุนสามเกมหักลบกบหนี้แล้วยืนแดนลบ เพราะนั้นข้อมูลเบื้องต้นเริ่มต้นเนี่ยเชฟยูดูดีกว่าในแง่ของผลงานดูดีกว่าของในแง่การลงทุนดูดีกว่าในความเป็นเจ้าบ้านดูดีกว่าด้วยอันดับและคะแนนดูดีกว่าด้วยแรงจูงใจ และสถิติการเจอกันก็ยังดีกว่าด้วยครับห้าครั้งหลังชนะสาม นะแล้วก็แพ้บริสตอลหนึ่งเกมเสมอหนึ่งเกม เพราะนั้นข้อมูลพื้นฐานอยู่เจ้าบ้านเชฟยู สองพูดูแฮนดิแคปเจ้าทั้งห้ารายเปิดราคามา และคิดว่าเกมคู่นี้จะจบอย่างไรปรากฏว่าเจ้าทั้งห้ารายเชื่อใจเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจ้าบ้าน ปรับราคาลดลงหมดเลย ช่องทีมเยือนบริสตอลซิตี้เพิ่มขึ้นหมดเลยส่วนช่องเสมอก็เพิ่มขึ้นสี่ลดลงหนึ่งเพราะนั้นมั่นใจครับว่า ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์เชฟยูชนะได้แน่ๆไม่โกเหลี่ยมเสมอไม่โกเหลี่ยมแพ้เลย แฮนดิแคปในราคาหนึ่งลูก หนึ่งลูกเจ้ายังคงไว้เนื้อเชื่อใจเจ้าบ้านบอลต่อเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ปรับราคาลดลงหมดเลยทั้งห้ารายครับ ในขณะที่บอลรองบริสตอลซิตี้ก็ปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยทั้งห้าราย เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ครับอยู่กับเชฟยูพร้อมกินแฮนดิแคปได้ นะรวมกับข้อมูลพื้นฐานก็ชี้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเช่นเช่นเดียวกัน วางใส่ต่อเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว ตัวที่สองใน อี พี สอง ประจำค่ำคืนวันอังคารนี้ เพราะนั้นสรุปครับ อี พี สอง ประจำค่ำคืนวันอังคาร ในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษสองคู่ นะจัดมาสองคู่ คู่แรกนะครับก็เป็นการพบกันระหว่าง อ่าผมลืม เดี๋ยวนะ โอ้ยลืมได้ยังไงเนาะ ข้าวเช้าก็กินตลอดทำไมมันลืมง่ายลืมง่ายอย่างเลยอ่ะ คู่แรกคู่แรกอะไรไม่รู้เอาคู่สองกันแล้วกันคู่สองก็คือเชฟยู เจอกับบริสตอล นะเชฟยูเจอกับบริสตอลต่อราคาหนึ่งลูกนะครับ ก็ให้อยู่ต่อเชฟยูไป ส่วนคู่แรกน่ะเป็นทางเวสต์บอมวิช เวสต์บอมวิชบุกไปเยือนแบล็กพูลเออ เวสต์บอมสองครึ่งลูกต่อเวสต์บอมวิชนะครับ นี่คือเดอะแชมเปี้ยนชิพสองคู่สิบดาว นะจะไปตามนี้ใครยังไม่ได้ฟัง อี พี หนึ่ง ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกติดตามด้วยนะ สวัสดีครับ